สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การศึกษาเรื่องราวในพระคัมภีร์ จากการอ่านโทราห์ประจำสัปดาห์ โดยบทสรุปของ Jews for Jesus ส่วนของโทราห์ประจำสัปดาห์นี้มีชื่อว่า เวยิกาช มาจากคำกริยาที่แปลว่า เข้ามาใกล้ และครอบคลุมปฐมกาลบทที่ 44 ข้อ 18 ถึงบทที่ 47 ข้อ 27 ยูดาห์ซึ่งไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังยืนอยู่ต่อหน้าโจเซฟผู้เป็นน้องชายของตนเอง เขาได้คุกเข่าลงและอ้อนวอนต่อเจ้าผู้ครองเมืองชาวอียิปต์ผู้นี้ เพื่อขอชีวิตเบนจามินผู้เป็นน้องชายของพวกเขา เขายืนยันว่าหากเบนจามินไม่กลับไปพร้อมกับพวกเขานะ ยาโคบผู้เป็นบิดาจะต้องตายด้วยความโศกเศร้าอย่างแน่นอน หลังจากที่ได้สูญเสียลูกชายที่รักไป และแล้วยูดาห์ก็ทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ คือเขาเสนอตัวแทนเบนจามิน ทำไมโมเสสจึงเล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง ด้วยเหตุผลเดียวกันกับที่โมเสสบอกเราในภายหลังว่ายาโคบส่งยูดาห์ไปก่อน ไปยังโจเซฟ เพื่อชี้ทางไปยังโกเชน บทที่ 46 ข้อ 28 เป็นเพราะว่ายูดาห์คือผู้นำของเรา เขาคือผู้มีเชื้อสายที่จะนำไปสู่พระเมสสิยาในที่สุด ยูดาห์นำเราไปสู่โจเซฟ โจเซฟนำเราไปสู่โกเชน และที่โกเชน เราได้รับการดูแลและคุ้มครอง เชื่อว่านี่เป็นเหตุการณ์บอกที่งดงามของเผ่ายูดาห์ที่จะนำเราไปสู่พระเมสสิยา ผู้ซึ่งจะนำเราไปสู่อาณาจักรของพระเจ้า ที่ซึ่งเราจะได้รับการดูแลและคุ้มครองตลอดไป ดังนั้นยูดาห์จึงเสนอตัวเป็นตัวแทนของเบนจามิน และโจเซฟก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป ด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น โจเซฟสั่งให้ทุกคนออกจากห้อง ยกเว้นบรรดาบุตรชายของยาโคบ และในฉากนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ที่สุดฉากหนึ่งในพระคัมภีร์ทั้งหมด เขาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาโดยกล่าวว่า เราเป็นพี่น้องของพวกเจ้า พวกเขาตกตะลึง โจเซฟเชิญพวกเขาให้เข้ามาใกล้และดูว่าเป็นเขาจริงๆ คนที่พวกเขาเคยเกลียดชังและเคยขายไปอียิปต์คือคนที่กลายเป็นผู้เลี้ยงดูและผู้ช่วยให้รอดของพวกเขา บางครั้งคุณต้องอ่านปฐมกาลบทที่ 44 ถึงบทที่ 46 และเสคาริยาบทที่ 11 ถึงบทที่ 12 ต่อกันนะคะ แม้จะไม่ได้มองข้ามความผิดของพี่ชายที่ขายโจเซฟไปอียิปต์แต่เขายืนยันว่าการกระทำนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าของพระเจ้า ซึ่งก็คือการส่งเขาไปล่วงหน้า เพื่อช่วยครอบครัวของเขาให้รอดพ้นจากภัยกันดารอาหาร และนั่นคือสิ่งที่ตั้งใจจะทำ โจเซฟสั่งพวกเขากลับไปยังคานาอัน พร้อมเสบียงและของขวัญมากมายสำหรับบิดาของเขา และบอกให้พวกเขาแจ้งยาโคบว่าโจเซฟบุตรชายของเขายังมีชีวิตอยู่ และเป็นเจ้าครองอียิปต์ และครอบครัวทั้งหมดจะต้องย้ายไปอยู่ที่อียิปต์ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เดียวที่พวกเขาสามารถหาอาหารได้ในช่วงภัยแล้งที่เหลืออีก5 ปี พวกพี่ๆและน้องกลับไปหาบิดาพร้อมข่าวอันน่าอัศจรรย์ และยาโคบก็รู้สึกท่วมท้นและดีใจอย่างยิ่งที่ได้รู้ว่าลูกชายสุดที่รักของเขาไม่ได้ตายแต่ยังมีชีวิตอยู่ เขาและครอบครัวทั้งหมด ทั้งพี่น้องภรรยาลูกๆและหลานๆจึงออกเดินทางไปอียิปต์เช่นเดียวกับที่อับราฮัมเคยอาศัยอยู่ในอียิปต์ในช่วงที่เกิดการกันดารอาหาร บัดนี้ลูกหลานของเขาก็จะไปอาศัยอยู่ที่นั่น เช่นกัน แต่เรารู้แล้วว่าพวกเขาจะอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับพวกเขา และเมื่อยาโคบหยุดที่เบียเชวา เพื่อถวายเครื่องบูชา พระเจ้าทรงพบกับเขา และทรงให้ความมั่นใจแก่เขาโดยตรัสว่าเราคือพระเจ้าคือพระเจ้าของบิดาของเจ้า อย่ากลัวที่จะลงไปอียิปต์เพราะเราจะให้เจ้าเป็นประชาชาติใหญ่ที่นั่น เราจะลงไปกับเจ้าที่อียิปต์และเราจะพาเจ้าขึ้นมาอีกด้วยแน่ และโจเซฟจะวางมือบนตาเจ้าปฐมกาลบทที่ 46 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 ข้อความตอนนี้เองที่การนำชื่อยาโคบและอิสราเอลมาวางไว้ด้วยกัน น่าสนใจอย่างยิ่งและไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เมื่อพระเจ้าตรัสว่าพระองค์นำอิสราเอลขึ้นมาจากอียิปต์อีก พระองค์หมายถึงชนชาติไม่ใช่บุคคลดังนั้น อิสราเอลที่เป็นบุคคล และในเชิงเปรียบเทียบคืออิสราเอลที่เป็นชนชาติ จึงลงไปยังอียิปต์ อิสราเอลที่เป็นบุคคลและอิสราเอลที่เป็นชนชาติ ยืนต่อหน้าฟาโรห์และอวยพรเขา และอิสราเอลก็ตั้งถิ่นฐานในโกเชน บทนี้จบลงด้วยชาวอียิปต์หมดเงิน ความอดอยากทำให้แผ่นดินเสียหายอย่างหนัก จนพวกเขาต้องขายปศุสัตว์ให้โจเซฟเพื่อแลกกับธัญพืชสำหรับกิน และเมื่อธัญพืชหมดลง พวกเขาก็ต้องขายบ้าน ขายที่ดิน โจเซฟทำให้ฟาโรห์กลายเป็นเจ้าของที่ดินเหนืออียิปต์ทั้งหมด แต่ผู้คนก็ขอบคุณโจเซฟ ผู้ซึ่งช่วยชีวิตพวกเขาไว้ด้วยสติปัญญาและการบริหารจัดการที่ชาญฉลาดของเขา เราทุกคนควรปฏิบัติตามแบบอย่างที่ดีเยี่ยมของโจเซฟในเรื่องการเงินของเราเอง หากคุณไม่ตั้งใจที่จะออมเงินส่วนหนึ่งไว้จากรายได้ของคุณอย่างเป็นระบบ คุณจะพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เมื่อถึงคราวยากลำบาก ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความอดอยากของคุณอาจจะไม่กินเวลานานถึง7 ปี แต่คุณควรคิดวางแผนล่วงหน้าไว้ ขอให้คุณใช้สติปัญญาและการวางแผนสำหรับสิ่งที่ไม่คาดฝัน แล้วทุกอย่างจะราบรื่น และคุณอาจจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นในยามยากลำบากนั้น และหากคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับคำแนะนำของเรา จงฟังคำกล่าวของผู้เขียนสุภาษิต คนอย่างรู้เห็นอันตรายและซ่อนตัวของเขาเสีย แต่คนเขลาเดินไปเรื่อยและรับโทษ สุภาษิตบทที่ 22 ข้อ 3 ขอสรุปโดยเชื่อมโยงเรื่องนี้กับพระเมสสิยาหรือเยชูวา แม้ว่ายูดาห์อาจจะเป็นผู้สืบเชื้อสายที่นำไปสู่พระเมสสิยา แต่โจเซฟต่างหากที่เป็นผู้ที่มีคุณธรรมอันดีงาม แม้จะเผชิญกับความอยุติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และการที่เขาได้รับการยกฐานะจากคุกสู่พระราชวัง รวมถึงการช่วยครอบครัวให้รอดพ้นอย่างยิ่งใหญ่ เป็นแบบอย่างที่เราควรจดจำไว้ หากเรากำลังมองหาและคาดหวังถึงพระเมสสิยา บรรดาอาจารย์ของชาวยิวบางคนตระหนักถึงเรื่องแบบนี้ และเมื่อพิจารณาคำพยากรณ์ต่างๆจากอิสยาห์และเศคาริยาจึงได้กล่าวว่า พระเมสสิยาบุตรของโจเซฟ คือผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ชอบธรรมแต่ต้องทนทุกข์ทรมาน โปรดเข้าใจความขัดแย้งในยอห์นบทที่ 6 ข้อ 42 ด้วยกัน พระเยซูตรัสถึงพระองค์เองว่าเป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์ และบรรดาผู้นำชาวยิวตอบ นี่ไม่ใช่เยซูบุตรของโยเซฟหรือ เรารู้จักบิดามารดาของท่านอยู่แล้ว แล้วท่านจะพูดว่าเราลงมาจากสวรรค์ได้อย่างไร พวกเขาเกือบจะพบความจริงแล้ว แต่ด้วยดวงตาที่ปิดสนิทและหัวใจที่แข็งกระด้าง พวกเขาจึงอยู่ห่างไกลจากความจริงนั้นไปไกลแสนไกล ในขณะเดียวกัน ผ่านความทุกข์ยากทรมานและการยกย่องของพระองค์ พระเยซูได้เปิดทางสู่ความสุขนิรันดร์ให้แก่เรา พระองค์ได้ทรงทำภารกิจของบุตรโจเซฟสำเร็จแล้ว ในไม่ช้าพระองค์จะปรากฏแก่ชาวโลกด้วยฤทธิ์อำนาจและความรุ่งโรจน์ในฐานะบุตรของดาวิด พรของปุโรหิต กันดารวิถีบทที่6ข้อ 24ถึง26 ขอพระยาเวห์ทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน และขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ชาโลม